เอา มาบ่คืออยู่เถียงอยู่คือบ่ลกกา แต่ว่ามันกามันเบิ่งมันไปตาบ่ฮักยาวนะเนาะ มันโพดปุ๋ย ยางเอาลูกกาก็เฮ็ดตัว <laughs> มาเพื่อนๆมาถอนกล้าจะทำให้เสร็จวันนี้ที่สองตานี่ มาถอนกล้ามาถอนกล้าเด้อเพื่อนๆมาถอนกล้า โอ้พล แต่บ่เนาะ แล้วเราจะได้ขึ้นมานอนเวน อู้แล้วบ่ได้ตัวนี้เก่งเถอะวะ จัดไปจัดไป รุ่นเดียวกันนี่ละ เน็กปูลายกระตายเฮ้ย ก้าเขายังแดงหินหินอยู่ของเฮาก็บ่ไปเบิ่งหลายมื้อล่ะจักสิแนวใด สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีเด้อเพื่อนๆ ได้ย่างเลยเด้อค่ะเด้อย่างมาถอนกะถอนกะ แต่บ่เนาะ แล้วเราจะได้ขึ้นมานอนเวน อู้แล้วบ่ได้ตัวนี้เก่งเถอะวะ ลูกกาลูกกามาเด้อเพื่อนๆมาลูกกาน้ำยาไรเด้อ เพื่อนว่าลูกย่างอีละมื้อนี่ก็ได้โอ้ยยาไรไปลูกพุ่นก็ บ่แล้วเขาทำคลิป
คลิปอีกล่ะ
อืม เอาตัวเขาว่าเห็นอย่างก็เฮ็ดโลดพะนะ
ไป
ตัวตัวบอกเฮา <laughs> เอาเสร็จให้หมดเลยวันนี้นี่นี่ เอาไฟโซลาร์เซลล์มาเปิดเลยนี่ มีโซลาร์เซลล์ด้วยนะเพื่อนๆแต่ว่ามันกล้ามันเบิ่งมันไปตาบ่ฮักยาวนะเนาะ มันโพดปุ๋ย บ่รอดนี่เขาคือว่าเฮ็ดปวกออก บ่ได้ดูเฮ็ดปวกบ่ เอาเสร็จให้หมดเลยวันนี้นี่นี่ เอาไฟโซลาร์เซลล์มาเปิดเลยนี่ มีโซลาร์เซลล์ด้วยนะเพื่อนๆ ฮะ บ่ งานเข้าแล้วสนะเพื่อนทั้งหลายแท้อันนี้ น้ำยังเยอะอยู่ มันเพิ่นลุกเลี้ยวบนละบ่เนาะบรรยายมาสู่รุ่นเดียวกันนี่ละ เน็กปูลายกระตายเฮ้ย ก้าเขายังแดงหินหินอยู่ของเฮาก็บ่ไปเบิ่งหลายมื้อล่ะจักสิแนวใด โอ้ย มาถอนก้ามาถอนก้าเด้อเพื่อนๆมาถอนก้า โอ้เพิ่นลุกนี่บ่คือปีกาย กับปีก่อนนั่น ของเฮาก็เลย เอา มาบ่คืออยู่เถียงอยู่คือบ่ลกกา เอาเสร็จให้หมดเลยวันนี้นี่นี่ เอาไฟโซลาร์เซลล์มาเปิดเลยนี่ มีโซลาร์เซลล์ด้วยนะเพื่อนเพื่อนเพื่อน มาว่าไปตะเมื่อยแต่เฮ้ยมือยังขาดพันเศร้าเลือดออกอยู่ รุ่นเดียวกันนี่ละ เน็กปูลายกระตายเฮ้ย ก้าเขายังแดงหินหินอยู่ของเฮาก็บ่ไปเบิ่งหลายมื้อล่ะจักสิแนวใด ลูกก้าลูกก้ามาเด้อเพื่อนเพื่อนมาลูกก้าน้ำยาไรเด้อ เพื่อนว่าลูกย่างอีละมื้อนี่ก็ได้โอ้ยยาไรไปลูกเพิ่นก็ ลูกก้าลูกก้ามาเด้อเพื่อนเพื่อนมาลูกก้าน้ำยาไรเด้อ เพื่อนว่าลูกย่างอีละมื้อนี่ก็ได้โอ้ยยาไรไปลูกเพิ่นก็ โอ้ย มาถอนก้ามาถอนก้าเด้อเพื่อนเพื่อนมาถอนก้า โอ้เพิ่นลุก ลุกแล้วล่ะคือเก่งเถอะวะ มาค่ะเพื่อนเพื่อนมาถอนก้ามาถอนก้า เฮ็ดปวกบอก เอาเสร็จให้หมดเลยวันนี้นี่นี่ เอาไฟโซลาร์เซลล์มาเปิดเลยนี่ มีโซลาร์เซลล์ด้วยนะเพื่อนเพื่อนลงเลยตัวหันนะ อู้คือเก่งเถอะวะ ลูกเบิดเดี๋ยวเที่ยวง่ายแต่งวดได้กล้าลูกกล้าลูกกล้ายากนั่น หมดกล้ายาไพ่บ่งามมองยังว่าปี จัดไปจัดไป ลกแล้วล่ะคือเก่งเถอะวะ มาค่ะเพื่อนๆมาถอนก้ามาถอนก้า เฮ็ดปวกบ่ลูกก้าลูกก้ามาเด้อเพื่อนๆมาลูกก้าน้ำยาไรเด้อ เพื่อนว่าลูกย่างอีละมื้อนี่ก็ได้โอ้ยยาไรไปลูกพุ่นก็ บ่แล้วเฮาทำคลิป
คลิปอีกเหรอ
อืม เอาตัวเฮาว่าเฮ็ดหยังก็เฮ็ดโลดพะนะ
ไป
ตัวตัวบอกเฮา <laughs> มื้อนี้บ่ได้ไปสร้างรายได้เด้อค่ะเด้อมาลูกก้านาเอื้อย มาลูกก้าบ้านพี่สาวเด้อที่นาพี่สาว โอ้ยน้ำบ่รอดนี่เขาคือว่าเฮ็ดปวกออก บ่ได้ดูเฮ็ดปวกบ่ ลกแล้วล่ะคือเก่งเถอะวะ มาค่ะเพื่อนๆมาถอนก้ามาถอนก้า เฮ็ดปวกบ่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีเด้อเพื่อนๆ ได้ย่างเลยเด้อค่ะเด้อย่างมาถอนกะถอนกะ แต่บ่เนาะ แล้วเราสิได้ขึ้นมานอนเวน อู้แล้วบ่เลยตัวนี้เก่งเถอะวะ เพื่อน มาว่าไปตะเมื่อยแต่เฮ้ยมือยังขาดพันเศร้าเลือดออกอยู่ เอาเสร็จให้หมดเลยวันนี้นี่นี่ เอาไฟโซลาร์เซลล์มาเปิดเลยนี่ มีโซลาร์เซลล์ด้วยนะเพื่อนๆเดี๋ยวเที่ยวง่ายจะงวดอะไรกล้าลูกกล้าลูกกล้ายากนั่น หมดกล้ายาไผ่บ่งามมองยังว่าบ่รอดนี่เขาคือว่าเฮ็ดปวกออก บ่ได้ดูเฮ็ดปวกบ่ แต่ว่ามันกล้ามันเบิ่งมันไปตาบ่หากเงานะเนาะ มันโพดปุ๋ย สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีเด้อเพื่อนๆ ได้ย่างเลยเด้อค่ะเด้อย่างมาถอนกะถอนกะ เอาเสร็จให้หมดเลยวันนี้นี่นี่ เอาไฟโซลาร์เซลล์มาเปิดเลยนี่ มีโซลาร์เซลล์ด้วยนะเพื่อนๆบ่รอดนี่เขาคือว่าเฮ็ดปวกออก บ่ได้ดูเฮ็ดปวกบ่ เดี๋ยวใจเบิ่งบ่แล้วเนาะเฮ็ดปวกนี่เนาะ ย่างเอาลูกกาก็เฮ็ดตัว <laughs> มาเพื่อนๆมาถอนก้าจะทำให้เสร็จวันนี้ที่สองตานี่บ่แล้วเขาทำคลิป
คลิปอีกเหรอ
อืม เอาตัวเขาว่าเห็นหยังก็เฮ็ดโลดพะนะ
ไป
ตัวตัวบอกเฮา <laughs> เดี๋ยวใจเบิ่งบ่แล้วเนาะเฮ็ดพวกนี่เนาะ ย่างเอาลูกกาก็เฮ็ดตัว <laughs> มาเพื่อนๆมาถอนกล้าจะทำให้เสร็จวันนี้ที่สองตานี่ มื้อนี้บ่ได้ไปสร้างรายได้เด้อค่ะเด้อมาลูกกล้านาเอ้ย มาลูกกล้าบ้านพี่สาวเด้อที่นาพี่สาว โอ้ยน้ำบ่เนาะ แล้วเราสิได้ขึ้นมานอนเว้น อู้แล้วบ่ได้ตัวนี้เก่งเถอะวะ ย่างเอาลูกกาก็เฮ็ดตัว <laughs> มาเพื่อนๆมาถอนกล้าจะทำให้เสร็จวันนี้ที่สองตานี่ทั้งหลายแท้นี่ น้ำยังเยอะอยู่ มันเพิ่นลุกเร็วบ่ละบ่เนาะบรรยายมาสู่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีเด้อเพื่อนๆ